อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
อยู่นี่เป็นบูธของกรมการข้าว
เทศกาลกรมการข้าวครับผมใช่ครับ เราก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับองค์ความรู้ด้านข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่าทาง ประเพณีวัฒนธรรมของด้านข้าวนะครับ พระแม่โพธิ์ศพที่เรานับถือกันนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านนวัตกรรม องค์ความรู้
เขาเรียกว่าโดรนไหม
แล้วก็โดรนครับ อันนี้จะเข้าในสู่ของกระบวนการการทำนาแบบ
โดรน
บี ซี จี นะครับ คือข้าวรักโลกนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะมีโดรนมากำกับ
ค่ะ
ต่อจนอ่านวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอ่าปรับพื้นที่ โดยใช้เลเซอร์ แล้วก็การหาพันธุ์ปนนะครับ โดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่เราจะต้องการให้ข้าวมีคุณภาพมากขึ้น เราต้องมีการหาพันธุ์ปนในแปลงนา
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของพันธุ์ข้าว
พันโอ้พันข้าวมีพันข้าวอยู่ด้านด้านหลัง
พันธุ์ข้าวตรงด้านหลังนะครับ พันธุ์ข้าวที่เกี่ยวกับพวกพันธุ์ข้าวเจ้า พันธุ์ข้าวใหม่ พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์ข้าวสี ข้าวที่มีโภชนาการสูงนะครับ
ค่ะ
สามารถเดินชมผ่านไปทางบ้านดินได้
ค่ะโอ้สวยสวย
ครับแล้วบ้านดินเราก็มีพระราชกิจของกษัตริย์นะครับ ทุกพระองค์ครับในอยู่ส่วนบ้านดิน
สวยมากถ้ามากลางวันนี่สวยมากเดี๋ยวกลางเดี๋ยวกลางวันแม่จะมาถ่ายใหม่
สวยมากครับเดี๋ยวเรียนเชิญด้วยนะ ได้ครับไฮไลท์ของเราครับก็อยู่ที่ ศิลปะจากฟางข้าวครับแม่
สุดยอดเลยถ่ายมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ เราก็
อันนี้รถไถ
รถไถครับ ก็อยากจะให้เยาวชนได้รัก
โอ้สุดยอด
ไม่อยากให้เผาตอซังแล้วก็
คนที่ทำชาวบ้านหรือว่านักเรียน
อยากใช้ เป็นนักเรียนครับ เรามีสามระดับด้วยกัน ชั้นประถมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษา และก็อุดมศึกษา
สุดยอดเลย
และประชาชนทั่วไปครับแม่ครับ อันนี้ก็ได้อันดับสองนะครับ
อันดับสองเป็นของเป็นของ
ของอุดมศึกษาครับ ประชาชนทั่วไปครับ นี่นะครับ
ประชาชน
ชื่อทีมกองเฟียง <laughs> ชื่อผลงานคอยเหล็กครับผม ตรงนี้นะครับ แต่ที่หนึ่งเราจะโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ แม่ถ่ายแล้วแม่ถ่ายแล้ว
ของแต่ละระดับครับแม่ครับ ครับแล้วก็มีหุ่นฟางอยู่ทั่วทุกบริเวณงานครับ
สุดยอดแล้วสุดยอดเลยเนาะ
สามารถเดินชมได้เลยครับแม่ สุดยอดครับ ครับยังไงก็กราบเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวกลางวันจะมาอีกที
ได้ครับแม่ครับ
วันนี้จะเอาลงมืดๆก่อน
ครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้กรมการข้าวนี่สำนักงานอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่ที่อ่ามเกษตรศาสตร์ครับสำนักงานใหญ่
อยู่เกษตรศาสตร์กรุงเทพเลย
ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ อยู่ในบริเวณนั้นครับ ครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ภูมิภาคครับ
โอ้ ภูมิภูมิภาคอยู่ที่ไหนขอนแก่น
เป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น ถ้าเราอยู่ที่
วิจัยนี่
บ้านหนองน้ำหนองน้ำเกลี้ยงครับ
หนองน้ำเกี้ยง
แล้วก็มีอยู่สามหน่วยงานที่อยู่ของขอนแก่นเรา
อ่า
จะมีศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามครับ ฝั่งนี้
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ
ค่ะ
อยู่ทางอำเภอชุมแพเลยครับผม
อำเภอชุมแพ
ส่วนส่วนทางของเรา ก็จะอยู่ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นอยู่ทางบ้านหนองเกี้ยง
แล้วและชุมนุมสหกรณ์อันเดียวกันไหม
คนละอันครับแม่ครับ
คนละอันก็คือแม่นี่
แต่ก่อนใช่ครับ เนี่ยต่างหาก
เป็นมีร้านขายข้าวด้วย ซื้อข้าวจากชุมนุมสหกรณ์มาขาย
อ๋อ ครับครับครับแม่ครับ
โอ้คนละอันคนละอัน
คนละคนละแบบครับผมก็ของเราก็จะเน้นในส่วนของ คุณภาพข้าวนะครับ
คุณภาพข้าว
โดยการควบคุมคุณภาพตั้งแต่อยู่แปลงนา แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะส่งข้าวมาตรวจสอบในห้องแลบอีกทีหนึ่งเพื่อหา
ปลอดสารพิษ
พันธุ์ปนข้าวแดงอ่าไม่ถึงกับปลอดสารพิษครับ แต่เราก็ทำให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็ อยู่ในมาตรฐานคุณภาพข้าวครับ ที่เรากำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราจะดูที่ข้าวแดงแล้วก็พันธุ์ปนเป็นหลักครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้เกิน
ประชาชนก็จะได้ได้ความรู้ไปด้วยเนาะแม่ก็เพิ่งรู้นะนี่ <chuckles>
คุณภาพ ใช่ครับ เรียนเชิญมาที่บูธเราได้เลยครับผม
ค่ะจะมาอีกที่อยู่กลางวันกลางวัน
อยู่จนถึงวันวันที่สี่ อ่าครับแล้วก็
อันนี้มันมืดมืดสวยนะนี่
เรียนเชิญ เรียนเชิญมาชิมช็อปนะครับ
อืม ค่ะ
ใช้นะครับในส่วนของ
ค่ะ ทำได้สวยมาก
แปรรูปข้าว ครับเราก็มีในส่วนของ
สุดยอดสุดยอด
ทั้งสารคามก็มานะครับ ของขอนแก่นเราก็มาอยู่เก้าซุ้มครับ
เก้าซุ้ม
เรียนเชิญใช่ครับผมเรียนเชิญได้เลย
เฉพาะของกรมการข้าวเก้าซุ้ม
ครับของงานนี้เก้าซุ้ม
ตอนนี้กำลังแสดงคอนเสิร์ตก็พี่
ตามพื้นที่ที่เรามี
ค่ะสุดยอดค่ะ
โชว์นะฮะนายแอดเชิญ
ครับ
ขอบคุณนะ
เลยครับ
ขอบคุณครับ
คะที่ให้ข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวกรมการข้าวความสุขให้กับพวกเรานะครับพี่บุญเถียนเดี๋ยวก่อนจะผ่านไปก็ แถวผับนี่แจกได้นะนะโอ้โห ผ่านไปเลยนะ ครับ เชิญเลยครับสำหรับท่านใดที่ จะมอบกำลังใจให้กับนายแอดก็พี่โชว์ก็ด้านหน้ากรมการข้าว จะสลับไปเรื่อยๆนะ วันนี้ยังขายข้าวนะครับข้าว
ภายในกรมการข้าวจะมีความรู้ให้กับชาวนา
ตั้งแต่เช้า
มีการ
พิธีเปิด
แนะนำสิ่งต่างๆพันธุ์ข้าว
งานที่ยิ่งใหญ่
การทำนาที่ถูกวิธีหลายๆอย่าง ท่านใดที่ทำนาอยากมาหาความรู้เพิ่มเติมในเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็มาเด้อที่บูธกรมการข้าว
เก็บตะวันครับ ตะวันไม่รอแล้ว นะ ตอนนี้มีคนเก็บตะวัน
มีหลายอย่างมาก และก็ภายในบูธมีแต่สวยๆประดับประดาด้วย
เชิญเลยครับ โอ้โหตอนนี้หนุ่มสาวกำลังเดินเข้ามา
ฟาง
ฟังเพลง
ที่ประดิษฐ์ประดอย
แต่
เป็นงานศิลปะ
ก็มีเพลง
ปั้นแต่งเป็นหุ่นตุ๊กตาต่างๆ แปลกหูแปลกตางามหลายอีหลีหลอกะด้อกะเดี้ย ภายในห้องนี้ก็เป็น
ก่อนที่จะผ่านไป
การแสดงเทิดพระเกียรติ
สมัยนี้
แด่ รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ
ก็จะได้มี เพลง
มาชมมาดูกันเด้อ กรมการข้าว
ก็รู้ว่าชอบในเพลง
ตั้งอกตั้งใจ นำเสนอความรู้แก่ประชาชน ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ มาชมกันเยอะๆเด้อค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ